นะครับกำลังก้อยปลานะครับ
อ้าวเอ้า
โอ้เป็นตาแซ่บคัก
ตอนนี้ใส่ผักอยู่ครับขาผักอยู่
อ่า
กดที่รถ
แมนไปพร้อมกันเลย
ไม่ไม่น่าบักแตง
ผักชีหอมก็ซอยพร้อมกันโลดยังไว้
อืมอ่ะ
แต่แน่
ปลูกกะทิหมดแล้วยังไม่ไปเก็บเนี่ย
แม่น
ปลูกไปทางหมอนี่เนาะนั่นบ่
โอ้ยหมูจักว่า
ชิมตามบะหงก่อน
มันบ่มีก็สิเอามานำตัวอยู่หน้าบ้านหั่นซะแหน่บ่งาม
ใบ ใบพักอันนั้นพักยังก็
ผักยี่หร่าบ่ครับ
อืม
บ่
หรือผักใบกะเพรา
อืม ไปอย่างก็ตื่นค่ะ
กินกับก้อยของยัง
อืมเผ็ดกำลังเดือดค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
สูตรเก่าเด้ผิดตัวบ่มีสูตรเด้อบัด
เครื่องปรุงพี่หยมเพิ่นเอาเพิ่นเอาปลาใส่
อืมแซ่บแล้วก็ต้องใส่
แล้วผมผมจิ้มผมแซ่บอ้าวจิ้มมึงเนี่ยครับ
อ้าว
อืมบ
อืม
ว่าของดี
ขนาด
เออ อันเอาหมอมาเนี่ยกว่าตามัน
หมอบ่มี.